บ้านร้างสยองขวัญ ภายใต้เงาจันทร์เสี้ยวที่ทาบทับท้องฟ้าสีดำสนิทบ้านหลังเก่าทรุดโทรม ตั้งตระหง่านอยู่กลางทุ่งหญ้ารกครึ้มเงียบสงัดราวกับหลุดออกมาจากโลกแห่งความเป็นจริง กระจกหน้าต่างแตกละเอียด เผยให้เห็นความมืดมิดภายในประตูไม้ผุพังเปิดแง้มคล้ายเชื้อเชิญให้ผู้กล้าเข้าไปสัมผัสความลับดำมืดที่ซ่อนอยู่ แกแน่ใจนะว่าจะมาที่นี่ น้ำเสียงของหนุ่มน้อยชื่อต้นสั้นสันเซนขณะที่เขามองไปยังบ้านร้างด้วยความหวาดระแวง แน่นอนสิวะ นี่มันโอกาสทองที่จะพิสูจน์ความกล้าของเรา เต้ยเพื่อนสนิทของต้นตอบกลับด้วยน้ำเสียงมั่นใจเกินเหตุ ทั้งสองเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยที่หลงใหลในเรื่องราวลี้ลับและชอบท้าทายความกลัวของตัวเอง เมื่อก้าวเข้าไปในบ้านความเงียบสงัดก็เข้าปกคลุมทุกอณูประสาทฝุ่นละอองฟุ้งกระจายเมื่อเท้าสัมผัสพื้นไม้เก่าเสียงเอียดอาดของบานประตูที่เปิดปิดเองดังก้องไปทั่วบริเวณกลิ่นอับชื้นและเหม็นสาบของความตายโชยมาแต่จมูก ขณะที่สำรวจบ้านทั้งสองพบกับห้องใต้หลังคาที่เต็มไปด้วยของเก่ารูปถ่ายครอบครัวที่ซีดจางเฟอร์นิเจอร์ที่ผุพังและตุ๊กตาเด็กผู้หญิงที่จ้องมองพวกเขาด้วยแววตาว่างเปล่าต้นหยิบรูปถ่ายขึ้นมาดู ดูเหมือนว่าบ้านหลังนี้เคยเป็นบ้านที่มีความสุขมาก่อน แต่แล้วเกิดอะไรขึ้นล่ะทำไมถึงกลายเป็นบ้านร้างแบบนี้ เต้ยถามขึ้นในขณะนั้นเองทั้งสองก็ได้ยินเสียงฝีเท้าหนักๆเคลื่อนตัวอยู่บนชั้นสองต้นและเต้ยรีบวิ่งขึ้นไปบนชั้นสองแต่ไม่พบใครเลยมีเพียงความเงียบและความมืดที่ปกคลุมแกได้ยินเสียงนั้นไหม ต้นกระซิบถาม ได้ยินสิวะ มันเหมือนกับเสียงเต้ยพูดไม่ทันจบประโยค เงาดำทะมึนก็ปรากฏขึ้นตรงหน้าพวกเขาทั้งสองกรีดร้องด้วยความหวาดกลัวและวิ่งหนีสุดชีวิตเงาดำนั้นไล่ตามพวกเขาไปติดๆเสียงหัวเราะชั่วร้ายดังก้องไปทั่วบ้าน มันจะฆ่าเราต้นตะโกนวิ่งต่อไปอย่าหยุดเต้ยตะโกนตอบกลับพวกเขาวิ่งลงมาชั้นล่างและพยายามหาทางออกแต่ทุกประตูถูกล็อก ในที่สุดเงาดำก็เข้าประชิดตัวพวกเขาทั้งสองหลับตาลงเตรียมรับชะตากรรมแต่แล้ว ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเมื่อลืมตาขึ้นเงาดำก็หายไปแล้วทั้งสองรีบวิ่งออกจากบ้านทันทีพวกเขาวิ่งกลับไปที่รถและขับออกไปอย่างรวดเร็ว โดยไม่หันหลังกลับไปมองเมื่อถึงบ้านต้นและเต้ยต่างตกอยู่ในความเงียบพวกเขาไม่กล้าเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ใครฟังเพราะกลัวว่าจะไม่มีใครเชื่อแต่สิ่งหนึ่งที่พวกเขารู้แน่ชัดคือบ้านร้างงอหลังนั้นไม่ได้เป็นเพียงแค่บ้านร้างธรรมดาแต่มันคือประตูสู่โลกแห่งความตายและพวกเขาเกือบจะกลายเป็นเหยื่อของมันไปแล้ว หลังจากเหตุการณ์ในคืนนั้นต้นและเต้ยพยายามกลับไปใช้ชีวิตตามปกติแต่ภาพความทรงจำอันน่าสะพรึงกลัวยังคงตามหลอกหลอนพวกเขาไม่เลิกความอยากรู้ความจริงเกี่ยวกับบ้านร้างหลังนั้นกัดกินใจพวกเขาอย่างไม่ละดละวันหนึ่งขณะที่ทั้งสองกำลังค้นคว้าข้อมูลในห้องสมุดพวกเขาได้พบกับหนังสือพิมพ์เก่าฉบับหนึ่งที่มีบทความเกี่ยวกับบ้านร้างหลังนั้นบทความเล่าถึงโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นในอดีตครอบครัวหนึ่ง ถูกฆาตกรรมอย่างโหดเหี้ยมในบ้านหลังนั้นและวิญญาณของพวกเขายังคงวงเวียนอยู่เพื่อรอวันแก้แค้นนี่มันเรื่องจริงเหรอเนี่ย เต้ยอุทานด้วยความตกใจ ดูเหมือนว่าจะเป็นอย่างนั้น ต้นตอบบทความยังระบุอีกว่าวิญญาณที่สิงสถิตอยู่ในบ้านหลังนั้นมีความแค้นต่อผู้บุกรุก และจะไม่ยอมให้ใครออกไปจากบ้านได้โดยง่าย แล้วเราจะทำยังไงดีล่ะ เต้ยถามด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ เราต้องกลับไปที่นั่นอีกครั้ง ต้นตอบอย่างเด็ดเดี่ยว เราต้องหาทางปลดปล่อยวิญญาณเหล่านั้น เพื่อให้พวกเขาไปสู่สุคติ ในคืนเดือนมืดต้นและเต้ยกลับไปที่บ้านร้างอีกครั้ง พวกเขาเตรียมอุปกรณ์สำหรับติดต่อกับวิญญาณมาอย่างครบครันทั้งเทียนไข กระดานวิญญาณและเครื่องบันทึกเสียง เมื่อก้าวเข้าไปในบ้านบรรยากาศก็เย็นเยือกและน่ากลัวยิ่งกว่าครั้งก่อนเสียงกรีดร้องโหยหวนดังแว่วมาจากชั้นบน พวกแกกลับมาทำไม เสียงหนึ่งดังขึ้นจากความมืด เรามาเพื่อช่วยพวกคุณ ต้นตอบ ช่วย พวกแกจะช่วยอะไรได้ เสียงนั้นถามกลับ เราจะช่วยให้พวกคุณไปสู่สุคติ เต้ยตอบต้นและเต้ยเริ่มทำพิธีกรรม เพื่อติดต่อกับวิญญาณ พวกเขาจุดเทียนไขวางมือบนกระดานวิญญาณและเริ่มถามคำถามในตอนแรกวิญญาณไม่ยอมให้ความร่วมมือแต่เมื่อต้นและเต้ยแสดงความจริงใจ และความตั้งใจที่จะช่วยเหลือวิญญาณก็เริ่มเปิดใจ วิญญาณเล่าเรื่องราวความเจ็บปวดและความแค้นของพวกเขา พวกเขาถูกฆ่าอย่างโหดเหี้ยม และวิญญาณของพวกเขาถูกกักขังอยู่ในบ้านหลังนี้มาหลายสิบปีพวกเขาต้องการความยุติธรรม และการปลดปล่อยต้น และเต้ยสัญญาว่าจะช่วยเหลือวิญญาณพวกเขาจะเปิดโปงความจริงเกี่ยวกับคดีฆาตกรรม และนำตัวฆาตกรมาลงโทษด้วยความช่วยเหลือของต้น และเต้ยตำรวจจะสามารถรื้อฟื้นคดีฆาตกรรม ขึ้นมาใหม่และจับกุมฆาตกรได้สำเร็จวิญญาณของครอบครัวที่ถูกฆาตกรรมได้รับความยุติธรรม ที่พวกเขาต้องการในคืนนั้น เองบ้านร้างก็กลับมาสงบสุขอีกครั้งวิญญาณของครอบครัวที่ถูกฆาตกรรมได้รับการปลดปล่อยและไปสู่สุคติต้น และเต้ยรู้สึกโล่งใจที่สามารถช่วยเหลือวิญญาณได้สำเร็จพวกเขาได้เรียนรู้ว่าความกลัวไม่ได้เป็นอุปสรรคแต่เป็นแรงผลักดันให้พวกเขาทำสิ่งที่ถูกต้อง หลังจากวิญญาณได้รับความยุติธรรมบ้านร้างก็กลับมาเงียบสงัดอีกครั้งแต่ต้น และเต้ยยังคงรู้สึกว่ามีบางอย่างไม่ชอบมาพากล พวกเขาเชื่อว่ายัดงอมีบางสิ่งที่ซ่อนอยู่ในบ้านหลังนั้น ฉันรู้สึกว่าเรื่องราวยังไม่จบแค่นี้ ต้นพูดกับเต้ยขณะที่พวกเขากำลังขับรถกลับบ้าน ฉันก็คิดเหมือนนอกัน เต้ยพยักหน้าเห็นด้วย ยังมีบางอย่างที่เรายังไม่รู้ วันต่อมาต้นและเต้ยกลับไปที่บ้านร้างอีกครั้งคราวนี้ พวกเขาพกอุปกรณ์ตรวจจับความผิดปกติทางแม่เหล็กไฟฟ้ามาด้วยพวกเขาเชื่อว่าอุปกรณ์นี้จะช่วยให้พวกเขาพบเบาะแสใหม่ๆ ขณะที่สำรวจบ้าน พวกเขาพบว่าอุปกรณ์ตรวจจับส่งเสียงเตือนดังขึ้นในห้องใต้ดิน พวกเขารีบวิ่งลงไปและพบกับประตูไม้เก่าบานหนึ่งที่ถูกปิดตาย นี่มันประตูอะไรกัน เต้ยถาม ฉันไม่รู้ แต่ฉันรู้สึกว่ามันสำคัญ ต้นตอบ พวกเขาพยายามเปิดประตูแต่ไม่สำเร็จ พวกเขาจึงตัดสินใจกลับไปหาเครื่องมือมางัดประตูเมื่อกลับมาถึงบ้านร้างอีกครั้งต้นและเต้ยก็รีบงัดประตูห้องใต้ดินทันทีเมื่อประตูเปิดออกพวกเขาก็ต้องตกตะลึงกับสิ่งที่เห็นภายในห้องใต้ดินมีแท่นบูชาขนาดใหญ่ ตั้งอยู่ตรงกลางแท่นมีรูปปั้นปีศาจหน้าตาน่าเกลียดน่ากลัวบนพื้นมีรอยเลือดแห้งกรังและเศษกระดูกกระจัดกระจายนี่มันอะไรกันเนี่ยเต้ยอุทานด้วยความหวาดกลัว ดูเหมือนว่าบ้านหลังนี้จะเคยถูกใช้เป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมบูชายัญ ต้นพูดด้วยน้ำเสียงเคร่งเครียด ในขณะนั้นเองพวกเขาก็ได้ยินเสียงประหลาดดังมาจากด้านหลังพวกเขาหันไปมองและพบกับเงาดำทะมึนที่กำลังคืบคลานเข้ามาหาพวกเขาวิ่งต้นตะโกน พวกเขารีบวิ่งหนีออกจากห้องใต้ดินและขึ้นไปชั้นบนแต่เงาดำนั้นก็ยังคงไล่ตามพวกเขาไปติดๆต้นและเต้ยวิ่งเข้าไปหลบในห้องหนึ่งพวกเขาพยายามหาทางหนีแต่ทุกประตูถูกล็อก เราต้องสู้ต้นพูดอย่างเด็ดเดี่ยวเขาหยิบเทียนไขและไม้ขีดไฟขึ้นมาไฟเป็นสิ่งที่ปีศาจกลัวต้นจุดเทียนไขและถือมันไว้ในมือเงาดำหยุดชะงัก และเริ่มถอยร่น ไปให้พ้นต้นตะโกนเงาดำส่งเสียงร้องโหยหวนและสลายไปในอากาศ ต้นและเต้ยถอนหายใจด้วยความโล่งอกพวกเขารอดชีวิตมาได้อีกครั้งหลังจากเหตุการณ์ในคืนนั้นบ้านร้างก็กลับมาสงบสุขอีกครั้งต้นและเต้ยได้ทำลายแท่นบูชาและรูปปั้นปีศาจทิ้งพวกเขาเชื่อว่าพวกเขาได้ทำลายพลังชั่วร้ายที่สิงสถิตอยู่ในบ้านหลังนี้แล้วบ้านร้างหลังนั้นไม่ได้เป็นเพียงแค่บ้านร้างธรรมดาแต่มันคือสมรภูมิระหว่างความดีและความชั่วและต้นกับเต้ยคือผู้ที่ต่อสู้เพื่อความดี แม้ว่าต้นและเต้ยจะทำลายแท่นบูชาและรูปปั้นปีศาจไปแล้วแต่พวกเขายังคงรู้สึกถึงพลังงานบางอย่างที่ยังคงหลงเหลืออยู่ในบ้านร้างพวกเขาตัดสินใจที่จะค้างคืนที่นั่นเพื่อตรวจสอบให้แน่ใจ ในคืนนั้นขณะที่ทั้งสองกำลังนอนหลับอยู่ในห้องนั่งเล่นพวกเขาก็ถูกปลุกขึ้นด้วยเสียงประหลาดเสียงนั้นดังมาจากห้องใต้ดินพวกเขาลุกขึ้นและเดินไปที่ห้องใต้ดิน ด้วยความหวาดระแวง เมื่อเปิดประตูห้องใต้ดินพวกเขาก็ต้องตกตะลึงเงาดำทะมึนที่พวกเขาเคยเห็นก่อนหน้านี้กลับมาอีกครั้งมันยืนอยู่ตรงกลางห้องและจ้องมองพวกเขาด้วยสายตาอาฆาตต้นและเต้ยรู้ว่าพวกเขาไม่สามารถหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าครั้งนี้ได้พวกเขาหยิบอาวุธที่เตรียมมาขึ้นมาและเตรียมพร้อมที่จะต่อสู้แกต้องการอะไรต้นตะโกนถามเงาดำพวกแกทำลายสิ่งที่สำคัญที่สุดของฉัน เงาดำตอบด้วยเสียงแหบพร่า พวกแกต้องชดใช้เงาดำพุ่งเข้าใส่ต้นและเต้ยพวกเขาต่อสู้กันอย่างดุเดือดเงาดำแข็งแกร่งและว่องไวมากแต่ต้นและเต้ยก็ไม่ยอมแพ้พวกเขาใช้ พ่อทุกวิถีทางเพื่อเอาชนะมัน ในช่วงเวลาที่สิ้นหวังต้นนึกถึงคำพูดของหญิงชราที่เคยพบในดินแดนต้องคำสาป แสงสว่างคืออาวุธที่ทรงพลังที่สุด ในการต่อสู้กับความมืด ต้นหยิบไฟฉายขึ้นมาและส่องไปที่เงาดำเงาดำร้องโหยหวนและเริ่มสลายตัว ไม่ นี่มันเป็นไปไม่ได้ เงาดำร้องตะโกน แสงจากไฟฉายส่องสว่างไปทั่วห้องใต้ดิน เงาดำสลายไปจนหมดสิ้นเหลือเพียงความเงียบและความว่างเปล่า ต้นและเต้ยมองหน้ากันด้วยความโล่งอกพวกเขาทำสำเร็จแล้ว พวกเขาสามารถกำจัดพลังชั่วร้ายที่สิงสถิตอยู่ในบ้านร้างได้เช้าวันต่อมาต้นและเต้ยเดินออกจากบ้านร้างด้วยความรู้สึกที่หลากหลายพวกเขาโล่งใจที่เรื่องราวทั้งหมดจบลงด้วยดีแต่ในขณะเดียวกันพวกเขาก็รู้สึกเศร้าใจที่ต้องจากบ้านหลังนี้ไป บ้านร้างหลังนั้นถูกทิ้งร้างอีกครั้งแต่คราวนี้มันไม่ได้เป็นที่สิงสถิตของความชั่วร้ายอีกต่อไปมันกลายเป็นอนุสรณ์แห่งความกล้าหาญและความเสียสละของต้นและเต้ยส่วนต้นและเต้ยพวกเขากลับไปใช้ชีวิตตามปกติแต่ประสบการณ์ที่พวกเขาได้รับจากบ้านร้างหลังนั้นจะติดตัวพวกเขาไปตลอดชีวิตมันเป็นบทเรียนที่สอนให้พวกเขารู้จักความกล้าหาญความเสียสละและพลังของความดีที่สามารถเอาชนะความชั่วร้ายได้เสมอ